สวัสดีค่ะวันนี้จะมากินน้ำอะไรนะ
แกง เปอะหน่อไม้ สวัสดีจ้ามื้อนี้สิมากินอันลาบเป็ดเด้อจ้าพาพี่พาน้องมากินลาบเป็ด ลูกสาวเขาลาบเป็ดให้กิน
น้ำหวาน
มาเด้อจ้าพี่น้องฟังลาวฟังไทยฟังยุโรปมากินอันลาบเป็ดกับยายเตี๋ยวเด้อจ้านี่ ลาบเป็ดจ้าลาบเป็ด ลาบเป็ดอัน สวีเดนนี่ล่ะ ลูกสาวเขาลาบไปเลิกงานมากอะมากิน กับหลานคือเก่าน่ะ อืมแซ่บอยู่ โดนๆได้กินลาบเป็ด มาเด้อจ้ะ ผักหลายๆคือเก่าล่ะจ้ะมีหอผักแพรวแล้วจ้ะเนี่ย ผักแพรว ร้านไทยน่ะจ้ะ
อันน้ำ มาเสร็จ
อืม ใช่เด้ อืม กินน้ำต้ม น้ำต้มแกงเปอะ อืม โต๊ะมันหน่อยจ้ะ
อร่อยมากเลยจ้ะ
อร่อยมากเลย ดีมาก อืม
ตบมือให้ตัวเอง จะไม่ตก
แซ่บจ้าลาบเป็ด
แรง นี่คือไก่พยายามที่ไม่ตกแรงเปี้ยง
อืม ลาบเป็ดแซ่บๆจ้ะ
น้ำหวานอืมน้ำหวาน
เห็ดย่าง
ย่างตรงไหนอ่ะ มา อ๋อ
ไม่กิน
คันจมูกจ้ะ
แซ่บจ้ะ
อะไร แสบร้ายเหรอ
แซ่บแซ่บ
ลอง
ผักสลัด อ่าฮะ
ไม่อร่อย
เด็กบ่กินผัก
มากินแต่แครอท แล้วก็ยูกุปแล้วก็กุรกาแครอท แล้วก็ อืม อะไรนะ
กินกิน
บาร์ แล้วก็กินอะไรนะ
นับเด็ก กิน
แล้วก็ฟรุกส แล้ว แล้วก็นม แล้วก็หนูจะดื่ม
แต่ที่บะหมี่ข้าวเหนียวเนาะจ้ะ ลูกสาวเขาซื้อมาอยู่ข้าวเหนียวแต่ลูกสาวเขาบ่มา
โยนผักให้หนูทำมาทำไมเนี่ย
ไปดูการ์ตูนนั่นไป อิ่มแล้ว
ข้าวอ่ะข้าวอ่ะ
อ่า
ยังไม่อิ่มเลย
อืม
อร่อยมากเออ ใช่ไหม
เผ็ดนะ
Thank you จะบอก
ผักแพรว
เผ็ดอยู่แหละ
ตามสิมาหอดเฮาเนาะจ้ะ จะว่าอันนี้เบิดโซนเบิด รีบกิน
กระดาษ
เพื่อนเนาะเพื่อนหนูโทรมาหรือเปล่า
ไม่
จุดจุด
ไม่ใช่คือเกม
อืม
เกมของหนูมันตืด
เอางามันไว้ถ้าไปเสียบปลูกจ้ะอิ่มยัง อิ่มแล้วก็ลาท่านผู้ฟังผู้ชมก่อน อืมร้านสิไปแล้วจ้ะ
กดไลค์
อาจจะไปอัน หาหาคุยหาเหรียญโทรศัพท์กับหมอน่ะมั้ง
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
อืมบ๊ายบาย
ใส่ตัวได้นะ
อืมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไป ไปแล้วร้าน
เก้าอี้หนู
อืมเอาเส้นเสียง
หนูนั่งได้เลยนะ
อืม
เว้ยอิ่มแล้วบ๊ายบาย
อืม อืม ไปแล้ว
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
อืม
คุยกับเพื่อนละ
หลานเนาะจ้ะ
ทำไม
ตามประสาเด็กน้อย กินสองเทียแล้วมันก็ได้ เด็กน้อยก็ได้ลูกหลานบ่วิดมือดอกจ้ะอืมบ่วิดมือกินไปกินมาก็บ่วิดมืออิ่มแล้วหลานก็ได้กินกับมือถนัดกว่า <laughs> ลาบเป็ดจ้ะแซ่บคือเก่ากินกับผักแพรวกับผักข้าวตอง ผักสลัด เด้อจ้ะมากินนำกัน กินยามใดก็แซ่บคือเก่า ผู้ใดมีข้าวเหนียวก็ พากันเข้ามากินลาบเป็ดกับยายแจ๋วเด้อจ้ะ อืม ยายแจ๋วลาบเป็ดอืม ลูกสาวลาบ แซ่บ ได้เลิกงานมากก็ มาเอาลูกเอาหลานให้เขาเฮ็ดกับข้าว ให้กิน อันขึ้นมาก็เฮ็ดเอง ส่วนมากก็สิลูกก็ล่ะเฮ็ดให้กิน ขอบคุณหลายๆเด้อ ลูกเอ้ย แซ่บ ลาบเป็ด โดนๆได้กินอัน ผักบ้านเฮาเนาะจ้ะ แซ่บ ยายแต๋วตัดต่อคลิปบ่ทันเป็น อยากไลฟ์สดคือเพิ่นลองเบิ่งอยู่ <laughs> แต่ก็เฮ็ดบ่เป็น จักสิเข้าไปจั่งใด ก็ดีใจนำหมู่เพิ่นอยู่ดอกจ้ะ ที่หมู่เพิ่นเฮ็ดได้สำเร็จเนาะจ้ะ สู้ๆไปนำกันจ้ะ กินข้าวแล้วก็สิไปหาเคาะประตูบ้านเพิ่นอยู่จ้ะ สิแวะไปเคาะอยู่จ้ะ อืม แซ่บๆ อิ่มแล้วจ้ะ ครับสวัสดีงามๆจ้ะ เริ่มฝากช่องน้อยๆนะเด้อจ้ายายหลาน ขอบพระคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคน ที่ติดตาม อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายเตี่ยวนะเด้อจ้า บายพ้อกันคลิปหน้าจ้า กดให้ยายนะ